จงหาจำนวนเต็ม x ที่น้อยที่สุด ที่ทำให้ square root ห้า x ลบเจ็ดหาค่าได้ การที่ square root นะ square root square root a เนี่ยหาค่าได้ a เนี่ยนะครับ a ต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ เพราะว่า square root อย่างลบห้าอย่างเงี้ยมันหาค่าไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิด square root ศูนย์โอเค มันก็ได้ศูนย์ เพราะฉะนั้น square root ห้า x ลบเจ็ดจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ ยกกำลังสองทั้งสองข้างนะครับ ก็จะเป็น root ห้า x ลบเจ็ดทั้งหมดกำลังสองมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ ยกกำลังสองกับ square root หักล้างกันก็จะเหลือ ห้า x ลบเจ็ดมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ ห้า x มากกว่าหรือเท่ากับเจ็ดย้ายเจ็ดข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ x ก็เลยมากกว่าหรือเท่ากับ เจ็ดหารด้วยห้าอ่าเจ็ดหารด้วยห้า ประมาณเท่าไหร่เจ็ดหารด้วยห้าเอาเจ็ด อ่าเจ็ดตั้งหารด้วยห้าใส่จุดเติมศูนย์ เอ้ยไม่ใช่ห้า หนึ่งเป็นห้า เหลือสองใส่จุดเติมศูนย์ ห้า สี่ ยี่สิบ ก็ x ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งจุดสี่ ถ้ามากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งจุดสี่ แสดงว่าหนึ่งไม่ได้ น้อยที่สุดนะครับ จริงๆก็คือสองเป็นต้นไปแหละ แต่เขาถามสองค่าที่น้อยที่สุด เพราะนั้นเราก็เลยต้องตอบสอง